สูงก็เบิ้ลสองเลย
เดี๋ยวเราไปโซนนกกันนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับตาม
ครับแต่ตัวใหญ่มากครับ
สนับสนุนรายการโดยบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร พี เอส ที ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้กับนก ชาญหัดใหญ่ฟาร์มจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีคุณภาพเผือกด่างสายเผือกและโอวัลติน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับท่านผู้ชมครับและสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราในวันนี้ ผมก็ได้นำภาพบรรยากาศที่ไปยังสนามแข่งขัน ของมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ที่ฟิตวิลเลจอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนี้เองครับ มีการแข่งขันนกกรงหัวจุกและนกบินหลาดง รวมไปถึงสัตว์นานาหลากหลายชนิดครับ ไปติดตามชมกันได้ในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฟิชวิลเลจบ้านโป่งราชบุรีแล้วครับ ซึ่งวันนี้ครับอยู่กับงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงครับ มีการประกวดแล้วก็โชว์สัตว์มากมายหลายประเภทเลย และวันนี้ครับภาพบรรยากาศที่จะนำมาให้ชมกัน นั่นก็คือในส่วนของนกกรงหัวจุกแฟนซีและนกบินหลาดง รวมไปถึงสัตว์ชนิดอื่นครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปพบและพูดคุยกับเฮียพจน์ พี เอส ที Farm กับความตั้งใจในวงการการแข่งขันนกกรงหัวจุกแฟนซีกันครับ
ครับเป็นไงบ้างครับเฮียวันนี้
ก็ดีครับ ดีเรียบร้อยดีเพราะว่าเราเตรียมการล่วงหน้าแล้ว มีการโอนบัตรอ่าโอนเงินอะไรจองเรียบร้อยก็ถึงก็รับได้เลยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ <laughs> ไม่ยากครับ
ครับเฮียครับวันนี้กติกาแฟนซีเป็นไงบ้างครับ
กติกาแฟนซีก็คือ ยี่สิบ วิขันหนึ่งวิยี่สิบวิแล้วก็สี่ขันรวมสี่ขันรวมดอก อ่าใครรวมดอกได้เยอะสุดก็ชนะไป <laughs> ครับ
แล้วในส่วนของรูปลักษณ์ของนกอะครับเฮีย
รูปลักษณ์ก็คือถ้าเป็นด่างก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปความด่าง แล้วก็ถ้าเป็นโอวัลตินเป็นเทาเป็นเผือกได้หมดครับ อ่ายกเว้น ยกเว้นนกนกนกดำนะครับ เพราะว่านกดำยังไม่ชัดเจนเรื่องแฟนซี
ครับเฮียครับ แล้ววันนี้วัตถุประสงค์มีที่เฮียตั้งใจไว้เป็นยังไงบ้างครับเฮียครับ
ก็ผมอยากจะให้พวกเพาะนกแฟนซีเราเข้ามาร่วมกันเยอะๆนะครับ เพราะว่า อนาคตของพวกเราเนี่ยคือเพาะนกแฟนซีออกมาแล้วมันต้องเอามาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อเพื่อให้นกพวกนี้มันอยู่ยั่งยืนอยู่กับประเทศไทยเราเหมือนกับนกแข่งดำๆทั่วไปนะครับ นกแข่งดำๆทั่วไปเราก็เล่นมาตั้งแต่ สมัยดึกดำบรรพ์ทุกวันนี้ก็ยังเล่นกันอยู่ แล้วราคามันก็ แต่ละตัวไม่เท่ากัน อันนั้นมันคือที่คำที่ผมบอกว่านกมันต้องขายตัวเอง นกขายตัวเองก็คือนกคุณร้องเล่นขนาดไหน ราคาก็จะอัพด้วยตัวเขาเองนะครับ อ่านั่นนั่นคือไฮไลท์ของเราที่เราเอามาเล่นนกแฟนซีแข่งสวยงามด้วยแล้วก็เก่งด้วยครับอ่าเพื่อให้มันยั่งยืนอยู่กับประเทศไทยเรา ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เพาะนก แฟนซีมากอันดับหนึ่งของของของโลกนะครับ ของโลกไม่ใช่ของประเทศอย่างเดียวของโลกเลยนะครับ
โอเคครับเฮียขอบคุณมากครับเฮียครับ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
หลังจากที่เราได้คุยกับเฮียพจน์แล้วเดี๋ยวเราไปทักทายเพื่อนๆสมาชิกที่นำนกกรงหัวจุกแฟนซีมาแข่งขันกันต่อเลยดีกว่าครับ
ครับผมเพ้งครับ
ครับผม
ครับผมโกบอยระนองครับ
ครับเอ่อพี่เพ้งกับโกบอยวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างเอาพี่บอยก่อนครับ
ครับก็ดีใจนะครับได้มาร่วมสนุกกับ เพื่อนๆชาวนกกรงหัวจุกโดยเฉพาะนกกรงหัวจุกแฟนซีนะครับ
มี
ครับผม
มีแรงผลักดันขึ้นเยอะเลยครับ ตั้งใจทำนกให้ดีขึ้นครับ
ครับ ครับแล้ววันนี้พี่เพ้งกับเอ่อโกบอยเอาสีอะไรมาลงกี่จำนวนกี่ประเภทครับ
ครับนกขาวมาลงครับหนึ่งตัวครับ
ครับของโกบอยครับ
ก็เป็นเทาอ่อนครับ เทาอ่อนของเฮียชาญครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ได้บัตรได้เบอร์กันล็อกไหนนะพี่
เรียบร้อยอ่าเลขสี่สิบหกครับวันนี้ของผม
ครับเบอร์เก้าครับ
ครับ แล้วคิดว่ายังไงบ้างพอมันมีการเพาะมีการแข่งวงการมันจะเป็นยังไงบ้างเอาพี่เพ้งก่อนครับ
ผมว่าผมว่าไปได้อีกไกลแน่นอนนะ เพราะว่านกดำเนี่ยแบบที่เคยพูดว่าราคาราคานกดำยังตัวเป็นล้านได้อะนกขาว ผมว่าตัวหลักแสนทำไม่ยากครับ
ครับ
น่าจะเพาะกันเยอะๆครับ
ครับแล้วพี่บอยมีอะไรจะฝากบ้างพี่
อ่าใช่ครับเหมือนที่เฮียเพ้งบอกครับ คือเราลบความคิดเก่าๆจากแฟนซีไว้ดูสวยงามกลายเป็น แฟนซีร้องเล่นบนราวได้ครับมัน
ใช่ช่วยกันทำให้ให้มาแข่งให้ได้
พัฒนาให้เป็นนกแข่งนกสีแข่งได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ก็ดี
งานนี้เอานกมาแข่งกี่ประเภทครับ
ก็ทุกประเภทเลยที่มันมีวันเนี้ย
ครับ แล้วในส่วนของแฟนซีเนี่ยเลี้ยงเล่นนานหรือยังพี่
ครับ มันปีกว่าอยู่ครับ
ปีกว่าวันนี้เอาเจ้าตัวไหนประเภทไหนมาลงพี่
เศรษฐีครับอลงแฟนซี
ครับ
หวยซี
อ่าสี
หวยซี
หัวอินซี
ครับ
ครับผมแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับวงการแฟนซีเราอยู่มานานแล้วแล้วพอมันมีแฟนซีแข่งมาปีสองปีนะพี่
<laughs> มันมันก็ดีนะ มันก็ดีครับก็สนุกดี
ครับผมแล้วมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆบ้างไหมพี่
อืมก็ ไม่มีอ่ะก็ เลี้ยงให้นกมันร้องอย่างเดียวพอได้ตังค์
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมนัดพระรามสองหรือนัด พี เอส ที ครับ วันนี้ก็มาแข่งแฟนซีช่วยงานของพี่พลและชมรมเอ่อนกกรงหัวจุกแฟนซีแห่งประเทศไทยครับ
ครับ ครับ แล้ววันนี้เจ้าตัวนี้สี
อ๋ออันนี้ อันนี้สีโอวัลตินครับลากยากที่สุดของของนกนกแฟนซี
ครับ ครับ ครับ
ครับตัวนี้ก็เป็นลูกลูกเพาะครับ เป็นลูกเพาะของ พี เอส ที Farm
ครับ แล้วช่วงนี้คิดเห็นยังไงกับวงการแฟนซีครับ หรือว่าสีโอวัลตินนะครับ
ผมว่าดีนะ คือคือคือเมื่อมีฟาร์มมากขึ้น มีการแข่งขันมากขึ้น ราคานกที่คนบอกว่าถูกลง คนลากหญ้ามันก็ก็ก็สามารถอย่างอย่างผมอ่ะเอ่อมีรายได้ไม่เยอะ แต่ก็เริ่มเริ่มจากแฟนซีก็เริ่มจากนกโอวัลตินก่อนได้ เราค่อยไปพัฒนาเป็นสีอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่แต่ก็ต้องเป็นนกร้องนะ ถ้าเกิดไม่ไม่ร้องมันก็ไม่มีเสน่ห์มันก็จบอะครับ
พี่ชายวันนี้เอาสีอะไรมาลงครับ
เอาเทาอ่อนมาลงครับตัวนี้พ่อนกเทาอ่อนห่วงแดง
ครับ
ครับผม
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็
เห็นเพื่อนๆที่เลี้ยงแฟนซีเพาะแฟนซีด้วยกันมาเอานกมาแข่งครับพี่
เอ่อดีใจนะครับที่ว่าวงการนกแฟนซีเรา ก้าวขึ้นไปข้างหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแฟนซีเนี่ยแค่สีสวยอย่างเดียวไม่พอแล้วต้องร้องแล้วถัดจากร้องคือเล่นราวด้วยนะครับแล้วต่อไปนกแฟนซีเนี่ยก็จะไปอยู่บนราวแข่งกับนกดำธรรมดาทั่วไป
ครับ
ครับผมยินดีครับ
แล้ววันนี้ได้ได้เบอร์ไหนครับพี่ชานได้บัตรยัง
เออได้บัตรแล้วครับเบอร์สิบสองกับเบอร์เก้าครับวันนี้
ครับ
ลงสองตัวครับ
พี่ชานรบกวนยกนกขึ้นสูงนิดหนึ่งนะพี่ โอเค
ครับ
วันนี้เจ้าตัวที่ลงเนี่ยชื่ออะไรอายุเท่าไหร่พี่
เอ่ออายุประมาณ หนึ่งปีครับตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
ครับ
โอเคครับผมเทาอ่อนนะครับเป็นเทาอ่อน
โอเค ไม่ไม่กลัวกล้องเลยนะครับตัวนี้เข้าใกล้ไม่กลัวเลย
ไม่ ใช่ครับแต่ว่าไม่แน่ใจเพราะเดินทางมาสองคืนนะครับยังไม่ได้นอนเลย อ่าแต่ว่าให้ได้ลงครับได้ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ให้มีส่วนร่วม
ครับ
ครับผม
โอเคครับพี่ชานขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้มาแข่งนกครับแฟนซี
ครับ
นับดอก
ครับ แล้วนี่กำลัง
ครับ
วันนี้ดูมงคลเทามงคลเทาโม่สามร้อยยอด
ดูนกใครอยู่เนี่ย
อ่า
ครับ แล้ววันนี้ในส่วนของพี่ปักเอา ลงแฟนซีกี่ตัวพี่
สามตัวครับผม
ครับผม
ผมสองสองครับ
สอง นับว่าเป็นปีที่สองแล้วใช่ไหมที่ที่จัดมา
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการแข่งแฟนซีในช่วงนี้
ดีฮะคืองานนี้เราก็มาแข่งแล้วก็ร่วมกันทำบุญด้วยนะมีบริจาคให้น้องๆห้าสิบเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบสองห้าสิบสามคน
ห้าสิบ
สาม
อ่าก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสนุกได้เพื่อนได้อะไรมิตรภาพนะ
ได้เจอเพื่อนฝูง
ใช่ครับ
ก็เนี่ยดีครับในบรรยากาศก็คือเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นเลยครับ ก็ได้เจอเพื่อนที่รักแล้วก็ชอบในสิ่งเดียวกันครับ
ครับแล้วมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆสมาชิกหรือว่าคนที่เลี้ยงนกดำอยู่แล้วพี่
ก็ คนที่เลี้ยงนกดำแล้วก็หันมามองแฟนซีบ้างว่าเดี๋ยวนี้แฟนซีบนราวก็ไม่ธรรมดาละ อ่าก็สู้กับนกดำได้ละ ครับเริ่มเริ่มมีการแข่งขันมากขึ้น ครับแล้วก็มีสังคมมีเพื่อนที่ดีเจอกันไม่เครียดไม่เครียด
โอเคครับขอบคุณครับ
ซึ่งก่อนจะทำการแข่งขันนกกรงหัวจุกแฟนซีครับทางด้านสมาพันธ์ผู้เพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกแห่งประเทศไทยก็ได้ทำการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นจำนวน ห้าสิบเอ็ด ทุนทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
อ่าอีกชุดหนึ่งเข้ามาแล้ว
กรรมการเข้าเลย เดี๋ยวจับเบอร์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจับเบอร์เข้าก่อนครับกรรมการลงก่อนครับกรรมการ
ได้เบอร์อะไรครับเนี่ย
เบอร์สิบสี่สิบสี่
สิบสี่นะครับ
สิบสี่ครับสิบสี่ครับสิบสี่
ตัวครับ
มีลุ้นไหมพี่วันนี้เอาตัวไหนมา
อ๋อลูกนกเลยครับ
ห้าเดือน
ห้าเดือนกว่า
สีอะไรครับได้เบอร์ไหน
เผือกครับ
เผือก
ครับเผือกครับ
เบอร์อะไรครับพี่
เออเบอร์เบอร์สิบสองครับเบอร์สิบสอง
กำลังร้องนะครับ
ยังร้องอยู่ยังร้อง
ตอนนี้เขาก็ถึงตอนไหนแล้วพี่
กำลังจะเริ่มเริ่ม
กำลังจะเริ่มครับกำลังจะเริ่มกรรมการตรวจนก
โอเค เบอร์สองของใครพี่
ยืนอยู่นี่
เพื่อนยกแรกได้ได้ได้กี่ดอกพี่
สามครับ
สามเบอร์ไหนนะครับ
เบอร์สองครับ
ผมมองไม่ค่อยชัดสีอะไรนะพี่
เอ่อเทาครับ
สีเทานะพี่
ครับ
ครับผมแล้วตัวนี้นี่นกอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าปีครับ
ห้าปี
ครับ
ถือว่าแก่กว่าเพื่อนในลาวเลยไหมเพราะว่าส่วนใหญ่
<laughs> ส่วนใหญ่เขาเด็กๆกันนะครับ
ครับผม
ครับ
พ่อแม่สายไหนยังไงบ้างครับพี่เอิญ
พี เอส ที ครับ
ครับผม
ครับ
แล้วตัวนี้อยู่ในครอบครองกี่ปีแล้วครับ
ก็อยู่สองปีครับ
ครับผม
ครับ
มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆสมาชิกชาวนกกรงหัวจุกเอ่อที่สนใจแฟนซีบ้างครับพี่
ก็ สายพันธุ์ดี ต้อง พี เอส ที นะครับ
โอ้โห
ไอ คิว สูงสายพันธุ์ดีครับ
ขายกันตรงๆเลยนะพี่
ตรงๆเลยครับ ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เอยูซุปนกสยามและพี่สิทธิ์ข้าวมันไก่เรวดีครับในฐานะคนที่เก็บภาพครับซึ่งมองเห็นภาพบรรยากาศโดยรวมของสนามและการแข่งขันครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับวงการนกกรงหัวจุกแฟนซีครับ
ก็ดีครับ มาแข่งกันรู้สึกว่ายังอบอุ่นเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวพี่เอ๋หนีไปไหนเหรอพี่เอาไปหนีไปใส่แว่นก่อน
ใส่แว่นก่อนเติมรอใส่แว่นก่อน
ครับผม
วันนี้แดดดีครับแดดเปรี้ยงเลย
ครับผม
ครับ
พี่เอ๋ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ความคึกคืนเป็นไงบ้าง
บรรยากาศนะครับต้องขอบอกว่าเมื่อวานสนุกแล้ววันนี้มันกว่าเมื่อวานอีกโดยเฉพาะแฟนซีนะครับนกสวยและเก่งโอ้โหแบบ จริงๆนกสวยและเก่งเมื่อกี้ผมเจอลิกแล้วก็ร้องเบิ้ลด้วยนะฮะเรียกว่าได้สุดยอดจริงๆแล้วเดี๋ยวบรรยากาศยังมีต่อของนับดอกนะวันนี้กระแสนับดอกทั้ง วี ไอ พี แล้วก็ Open Open ตอนนี้ยอดจองยอดซื้อบัตรอ่ะหลายร้อยแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับครอบครัวคนรักนกนะที่ยังรักนกกรงหัวจุกกันอยู่นะครับที่มาร่วมงานของสมาพันธ์ผู้เพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับกับงานชิงถ้วยมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในวันนี้นะครับขอบคุณจริง
แฟนซีอะพี่มีแฟนซีคนละกี่ตัวตอนนี้ ของพี่สิทธิ์มีมีอยู่บ้าง
อ่ามีสองตัวครับของผมของผมหนึ่งนกครับอ่ามีแฟนซีอยู่หนึ่งนก
เล่นเล่นหยุดหยุดเขาจะเริ่มเล่นเล่นต่อเนื่อง
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับเด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคน แล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่า
ผมเลือกใช้บานาน่าเพราะว่าบานาน่ามันกลั่นกรองมาจากธรรมชาติโดยตรงครับผม
พี เอส ที ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรรอาหารนกกรงหัวจุก พี เอส ที สูตรสร้างความสมบูรณ์เสริมโครงสร้างให้กับนก พี เอส ที สูตรแข็งสร้างความแข็งแรงร้องดีร้องทน พี เอส ที ฟาร์มศรีสัชนาลัยสุโขทัย สนับสนุนรายการโดย ชาญหัดใหญ่ฟาร์มจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีคุณภาพเผือกด่างสายเผือกและโอวัลติน ตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศการแข่งขันของนกกรงหัวจุกแฟนซีสี่ขันรวมดอกครับเขาเรียกว่านกแฟนซีเนี่ยร้องเฉลี่ยกันประมาณ สามถึงสี่ ดอกเนี่ยมีเยอะมากครับเรียกว่าร้องเทียบเท่ากับนกดำเลยครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศครับที่กำลังทำการแข่งขันอยู่ครับสำหรับนกกรงหัวจุกประเภทแฟนซีครับ
ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
ครับวันนี้เปิดให้ดูหน่อยไหมสีอะไร
ได้ครับ
ครับ สี่ขันกดไปกี่ดอกครับวันนี้พี่
ก็อยู่เจ็ดดอกครับเจ็ดดอกลงมาเยอะลมเยอะครับลมเยอะ
ครับ โอเคครับแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกับแฟนซีวันนี้
ก็ดีอยู่ครับดีกรรมการก็ชัดเจนดีครับ นกก็ให้ความร่วมมือกันเยอะครับวันนี้
ครับ
เดี๋ยวก็ขอไปต่อ วี ไอ พี ต่อนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้แค่สิบดอกเองครับ
สิบดอกโอ้แต่ก็ก็เฉลี่ยก็เยอะอยู่นะครับวันนี้
ครับ ครับผม
นี่ชื่ออะไรจากทีมงานไหนมาจากที่ไหนครับ
อ่า ใช้นกของ พี เอส Farm ของเฮียพจน์ครับ
ครับผมแล้วส่วนตัวพี่ชื่ออะไรแล้วมาจากที่ไหน
ชื่อนรินทร์ครับ มาจากสมุทรปราการครับ
ครับผมแล้ววันนี้ลงแฟนซีกี่ตัวเอ่ย
สองตัวครับ
ครับผมแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับวงการแฟนซีณปัจจุบันครับ
ก็พัฒนาดีขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเอานกแฟนซีมาแข่งนี่ก็ถือว่าในวงการนกแฟนซีนี่ก็น่าจะไปได้อีกไกลครับ
ได้เก้าดอกครับ
ครับวันนี้นกสีอะไรเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เสียวันตินครับ
ครับ อ้าวนกไปไหนแล้วอาจารย์อ๋อยังอยู่
เอานกหายอยู่ครับโบไม่ไม่หายแล้วครับโอ้ถ้าทำให้ใจเสียที่ครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
แล้ววันนี้นกเนี่ยพ่อแม่เป็นสายไหนแล้วก็อายุเขากี่ปีแล้วครับ
อ๋อ พี เอส ที Farm ครับ
ครับ
ประมาณปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับ
เฉลี่ยแล้วร้องประมาณขันละสามดอก
สามดอกครับได้เก้าดอกครับ ขันแรกก็ยี่หน่อยครับขันแรกไม่ร้องครับ
ครับผม
ครับ
แล้วมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆสมาชิกชาวแฟนซีบ้างครับอาจารย์
อ๋อถ้ามาเล่นนกแฟนซีก็อย่าลืมฟาร์ม พี เอส ที Farm นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ชื่อเฟสครับ
ชื่อเฟียสมาจากจังหวัดไหนครับพี่
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์วันนี้นกที่ใช้แข่งสีอะไรอายุเท่าไหร่พี่
นก มันลูกเชื้อเผือกพี่อายุแปดเดือนครับ
ลูกเชื้อเผือกครับก็ตีว่ามีดำแซมประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ครับผม แล้วตัวนี้เนี่ยพ่อแม่เป็นสายไหนยังไงบ้างพี่
เป็นสายของ เค เอ็ม เค ฟาร์มนครสวรรค์ครับ
ครับผมครับแล้วมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆสมาชิกชาวแฟนซีบ้างพี่
<laughs> ก็มันก็สนุกดีพี่
ครับผม และผลงานวันนี้เป็นยังไงบ้างในรอบสี่ขันรวมได้กี่ดอกแล้วก็มาเชย
ได้สิบห้าดอกครับ
กี่ดอกนะพี่
ได้สิบห้าดอกมาเชยได้ที่สองครับ
ครับตอนเชยนี่ได้กี่ดอกพี่
ได้ดอก <laughs> ครับผม
ได้ดอกเดียวใช่ไหมพี่ ครับผมพี่พี่ครับ
ครับผม
สีอะไรวันนี้อายุกี่เดือน
นะ เป็นโอวัลตินครับเป็นโอถ้าจะเคยเห็นก็เป็นเป็นคู่เกิด
ครับ
เอ่อโอออนโอสีเพี้ยนนะฮะ
ครับแล้ววันนี้ผลงานเป็นยังไงบ้างครับพี่ปิ๊ก
ครับผม ก็ติดน่าน่าจะติดนะฮะสิบเอ็ดดอกครับ
ครับผม
เบอร์ห้าสิบสี่ครับ
ครับมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆแฟนซีบ้างครับ
ก็ให้มันเหนียวแน่นอย่างนี้ฮะนะครับผม
ครับ แล้วส่วนตัวพี่ทำอยู่กี่คู่ในส่วนของแฟนซี
ก็ทำเท่าเดิมเกือบทุกปีครับไม่ได้เพิ่ม
ครับ
ฮะไม่ได้เพิ่มปริมาณก็คือเอาคุณภาพ
ครับตอนนี้มีกี่คู่แล้วพี่ที่บ้าน
ครับ ตอนนี้มีอยู่สี่คู่ฮะ
สี่คู่
สี่คู่ครับ
ครับและในส่วนนกดำก็ยังทำอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ก็มีมีมีเป็นสายตะนาวสีอยู่ครับมีอยู่คู่หนึ่งฮะ
ครับผม
ฮะเป็นคู่พื้นที่ที่ทำให้มีวันนี้ฮะ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับเช่นกันครับแต่ก็ขอขอบคุณเอ่อมือน้ำผมนะฮะเออพี่กุยฮะหัวหินครับ
ครับ
นี่เลยครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับ
อันนี้ชื่อพี่อะไรจากไหนพี่
พี่โมสามร้อยยอดครับ
พี่โมงสามร้อยยอด
ครับ
ครับผมตอนนี้เนี่ยเอ่อครอบครองนกสีอยู่ยังไงบ้างพี่
ก็หลายตัวครับ
ครับ
ทำหลายคู่
ครับ
ตัวนี้ลูกเกิดครับ
ครับ
มงคลเทา นี่น้องมงคลเทาอาร์มันโดครับ ไอ้นี่กวนอูครับลงแข่งเมื่อกี้นี้นี่นกเผือก
ครับเอาลงตัวเดียว
พลาดครับวันนี้ได้สี่ดอก
ครับผม แล้วมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆสมาชิกเอ่อที่เล่นนกแฟนซีบ้างพี่
ก็นกแฟนซีก็ยัง พัฒนากันไปเรื่อยๆครับก็ ช่วยกัน เลี้ยงกันสนใจ ให้เยอะครับ
ครับ
จะได้ไม่เบื่อกัน
ครับ
และในตอนนี้ครับเราก็รู้แล้วว่าใครกันครับที่ได้ที่หนึ่งในประเภทนกกรงหัวจุกแฟนซีสี่ขันรวมดอกครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ
ครับพี่โต้งช่วยสรุปผลงานวันนี้หน่อยได้ที่เท่าไหร่แล้วก็สี่ขันรวมได้กี่ดอก
ก็เมื่อกี้เช็คแล้วน่าจะได้ที่หนึ่งแล้วก็สี่ขันรวมสิบแปดดอกครับ
สิบแปดดอก
ครับผม
ตัวนี้นี่ร้องเล่นประมาณไหนพี่เพลงเขา
เออมีครบครับผมมีเพลงสามมีเบิ้ลมีมีทุกเพลงอะครับลากหวายมีอะไรมีมีครบหมดทุกอย่างในในเพลงนกทั้งหมดนะครับ
ครับ และในหนึ่งขันยี่สิบวินาทีที่ร้องเยอะสุดวันนี้กี่ดอกพี่
เจ็ดเจ็ดดอกครับ
เจ็ดดอก
เจ็ดดอกครับ
เรียกว่าร้องเทียบเท่ากับนกธรรมดาเลยนะครับพี่
อ่ะอันนี้ปกติก็ ถ้าถ้าวันธรรมดาก็เดินแข่งสนามอยู่ทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับ
ครับ
ก็มีผลงานต่อเนื่องตลอด
ผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้พี่บอกมันอายุเท่าไหร่นะพี่
เออสองปีครับ
เจ้าสีนวลอายุสองปี
ครับผม
ครับผมแล้วแต่ง
เออไม่มีอะไรมากครับเลี้ยงปกติทั่วไปอยู่ได้นกรวมตากแดดได้ปกติไม่กลัวแดด ยิ่งร้อนยิ่งดี
ครับ
ครับผม
แล้วอยากให้พูดถึงสีโอวัลตินหน่อยในวงการแฟนซีเรียกว่ามัน มันจับต้องได้ใช่ไหมพี่ราคา
ราคามันจับต้องได้แต่ถ้าถามว่าราคามันก็มีตั้งแต่ เกรดต่ำคือราคาตั้งแต่ต่ำยันสูงก็แล้วแต่แต่ละฟาร์ม แล้วก็แล้วแต่คุณภาพของนกแต่ละฟาร์มเหมือนกัน แต่ตอนที่ซื้อมาก็ไม่ได้มองในเรื่องของราคาเรื่องของอะไรชอบก็ซื้อ
ครับมองที่ร้องด้วยใช่ไหมพี่
เออตอนซื้อมาสี่เดือนยังไม่ร้องครับแค่ออกอาการเป็นตวาดลูกนกปกติทั่วไป
ครับ
อ่าฮะ
แต่เราเราเช็คต้นสายใช่ไหมพี่
ใช่ครับเราซื้อเราซื้อต้นสายเราซื้อของฟาร์ม พี เอส ที
ครับผม แล้วมีอะไรพอเห็นแฟนซีมาแข่งเนี่ยแล้วนกก็แต่ละแต่ละคนก็ร้องกันเยอะแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ใหม่ๆก็บาดอยู่
ครับ
ใหม่ๆก็บาดอยู่กลัวจะทำไม่ได้แต่ว่าก็มันขึ้นอยู่ที่ตัวนกครับว่าตัวนกมันทำทำเกมของเขาเองอะนะ
ครับ
เออ
ครับแล้วพอเห็นนกแฟนซีด้วยกันร้องเล่นเยอะๆอย่างนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ก็ดีใจครับผมก็นกหลายๆตัวก็ร้องดีแต่นี่มันขึ้นอยู่กับจังหวะและอย่างขึ้นอยู่ประสบการณ์ของตัวนกด้วย นะครับว่าแต่ละฟาร์มเขาสามารถเอานกไปสร้างประสบการณ์ข้างนอกได้มากน้อยแค่ไหน แล้วนี่สำคัญอีกจุดหนึ่งของการทำนกแข่งครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณครับ
ก็เสร็จจากสนามนกกรงหัวจุกแฟนซีกันแล้วเรารู้ที่หนึ่งกันแล้วเดี๋ยวผมจะเดินไปข้างในครับไปดูภาพบรรยากาศว่ามีสัตว์ประเภทไหนกันบ้างครับเพื่อนๆสมาชิกครับเดี๋ยวตามกันไปเลยครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับกับภาพบรรยากาศของงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงที่ฟิตวิลเลจอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับอาทิตย์หน้าอย่าลืมติดตามกันต่อครับยังมีภาพของนกนานาชนิดรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆภายในงานด้วยครับ สนับสนุนรายการโดยบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร พี เอส ที ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้กับนก ชาญหัดใหญ่ฟาร์มจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีคุณภาพเผือกด่างสายเผือกและโอวัลติน
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศของงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยที่ฟิตวิลเลจอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีที่ผ่านมาครับช่วงต่อไปของรายการครับเป็นช่วงคนรักนกรีพอร์ตครับผม
ช่วงคนรักนกรีพอร์ต ไปกันที่ภาพบรรยากาศการแข่งขันไก่แจ้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับในงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงนี่เองซึ่งมีการแข่งขันไก่แจ้สองประเภทด้วยกันนั่นก็คือประเภท วี ไอ พี และ Open ครับ การแข่งขันไก่แจ้ในครั้งนี้ครับชิงถ้วยประธานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาซึ่งเรียกว่ามีกระแสตอบรับที่ดีมากครับสำหรับการแข่งขันไก่แจ้ในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอกสายฟ้าด้วยครับที่นำภาพบรรยากาศของสนามไก่แจ้มาฝากพวกเรากันครับแล้วก็ข้ามฝั่งกันครับไปยังสนามการแข่งขันนกกรงหัวจุกที่พี่เอยูซุปนกสยามครับได้นำภาพบรรยากาศการแข่งขันนกกรงหัวจุกประเภทเสียงทองและสากลมาฝากพวกเรากันครับ
สวัสดีครับ วันนี้ขอนำท่านสู่งานแข่งขันมหกรรมการกุศลใจเพื่อใจนะครับ ของมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ จัดโดยสมาพันธ์ผู้เพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกแห่งประเทศไทยนะครับ เราจัดกันในงานของมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ เป็นการร่วมจัดมาในงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบสี่ นะครับ จัดณตลาดกลางป่าสวยงามฟิตวิลเลจบ้านโป่งราชบุรีนะครับ ทางสมาพันธ์ผู้เพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกแห่งประเทศไทยนะครับนำโดยท่านนายกสุรเทพนะครับ หรือเฮียไฮของเรานะครับ ก็จัดการแข่งขันขึ้น สอง วันนะครับ เสาร์ที่ สิบห้า ธันวาคม และก็อาทิตย์ที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ วันเสาร์จัดกัน สอง รายการที่ท่านเห็นก็คือประเภทเจ้าเสียงทอง และรายการที่ สอง ก็จะตามด้วยประเภทสากลยุคใหม่นะครับ ส่วนในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ ก็จัดกันอีก สอง รายการก็คือรายการของ สี่ ยก แปด ดอก วี ไอ พี และ สี่ ยก แปด ดอก Open นะครับ ยังไงมีโอกาสก็ขอเรียนเชิญมาร่วมสนุกกันณสนามตลาดกลางป่าสวยงามฟิตวิลเลจบ้านโป่งราชบุรีนะครับ
ช่วงคนรักนกรีพอร์ต ครับท่านผู้ชมครับและสำหรับช่วงคนรักนกรีพอร์ตท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจจะร่วมรายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการนกไทยก็ติดต่อมากับทางรายการได้เลยครับช่วงต่อไปของรายการครับเป็นช่วงคลิปเด็ดคนรักนกครับผม ครับท่านผู้ชมครับและสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้ครับเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการทางอีเมลหรือแฟนเพจของรายการก็ได้ครับวันนี้เวลาของทางรายการได้หมดลงแล้วขอบคุณผู้สนับสนุนครับบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดง พี เอส ที Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้กับนก ชาญหาดใหญ่ฟาร์มจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีคุณภาพเผือกด่างสายเผือกและโอวัลตินต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของรายการมากๆเลยครับวันนี้เวลาของทางรายการได้หมดลงแล้วแนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์พบกันใหม่ครับทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง Cat Channel วันนี้สวัสดีครับ
ในขณะที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะฮะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมเชื่อเป็นตัวช่วยได้เยอะ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังใจให้กับคนที่ธุรกิจเนี่ยมีปัญหานะฮะ
ไก่จริงๆแล้วถ้าเล่นกันเนี่ยผมว่าถ้าไม่มีปัญหาเรื่องไข้หวัดเรื่องอะไรมานะผมว่าไปสากลได้อย่างสบายๆเพราะมันจะเป็นกีฬาพื้นบ้านถ้ามาอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นกิจกรรมในครอบครัวลูกเล็กเล็กแดงเล่นได้หมด
ตอนนี้ต้องต้องดูอีกสักเดือนสองเดือนนะครับเพราะว่านกยังขนสภาพไม่เต็มที จังหวัดชุมพรน่าอีกสักสองเดือนจะเต็มที่ครับ ครับผมครับ